สวัสดีจ้า มาทำขนมหวานค่ะ เห็นหรือเปล่าข้าวโพด มันสว่าง ข้าวโพดจ้ะ ห่อกาบ ห่อเปลือกมัน ห่อกาบ ข้าวโพดห่อเปลือก เฮ็ดแบบเคยกินแต่น้อย แม่ใหญ่พาเฮ็ด
พอบ่ซั่นเดียว
แล้วก็ห่อม้วนเข้าไปกินในห้องไป
ห่อแน่นหลายมันสิแตกเนาะ บ่ ส่ำนี้
เออ ส่ำนั้น
นี่ห่อกาบเด้อพี่น้อง
นี่ห่อกาบเด้อจ้า
หาแต่แนวกิน
นี่ ผักจังซี่
ห่อใหญ่หลายสิใหญ่
ใหญ่เลยเนาะ แพตตี้เอาเสียงทีวีลงด้วยลูก สาลีห่อกาบหรือว่าห่อเปลือก ใส่แป้งข้าวเหนียวจักหน่อย น้ำตาล ผู้ใดมักใส่บักพร้าวก็ใส่บักพร้าวก็ได้เด้อจ้า แต่ว่ามื้อนี้บ่มีบักพร้าว คิดได้ก็ทำเลย เอาพับตูดมันนี่เนาะ น้ำมันจะออก
มันแตก
แตกก็เอาไว้ไหม ห่อน้อยห่อใหญ่หั่นล่ะ กัน มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ถ้าเบิ่งเด้อจ้าว่ามันจะเป็น <laughs> ข้าวโพดหรือว่าเป็นอะไร
มันจะเป็นทรงไหนติ
เออ มันจะออกมาน่ากินหรือว่าน่ากลัว เอาอันกะละมังมาใส่กัน
เฮ็ดใหญ่หลายมันผัดสิใหญ่โพดแน่ล่ะเนาะ
นี่จ้า มันก็ออกมาเป็นเรียวๆ คันเขาเอาใบขาวมัน มันก็จะเป็นแบบนี้ มันก็จะสวย ฉีกครึ่งก็ได้เนี่ย ใบตองใหญ่
มันใหญ่โพดบ่
ฉีกครึ่ง ถ้าได้สองอัน เฮาก็บ่ต้องอันใหญ่
ห่อใหญ่ๆ แล้วยันบ่อิ่ม
เจ้าบ่สต๊อปไว้ก่อนนะ เอาไปหนึ่งจึงถ่ายอีก นี่จ้า ได้ออกมาแล้วเป็นแบบนี้ โอ้ โอ้ ความ <laughs> เป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเบิ่งนะคะว่านึ่งออกมาแล้วว่าสิเป็นแบบใด หน้าตาน่ากินหรือว่าน่ากลัวนะคะ รออีกสักครู่ค่ะ ค่ะ แล้วล่ะค่ะ เหนียวขนาด ติดใบตอง น่ากินไหมคะ แต่ว่าติดใบตองต้องใส่ช้อนเด้อค่ะ ติดขนาด ใส่อะลูก มันใส
อร่อยจ้ะ
จ้า
หวาน
อร่อยปะ
อร่อยหวาน
เออหวานดีอยู่ค่ะ คุณยายว่า เดี๋ยวซิมเบิงก่อน ติดใบตอง
เหนียวแล้วก็นุ่ม แล้วก็อร่อยจ้ะ
อร่อยอยู่ค่ะ คันผู้ใดมีสูตรบอกว่าเฮ็ดจังไดบ่ให้ติดใบตอง คอมเมนต์มาบอกหน่อยเด้อจ้าบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
มันต้องใส่แป้งข้าว
บ่รู้
เจ้านำ
อร่อยดีแต่ว่าใช้ซ้อน
เอาพอดีเนาะ
กินแบบไฮโซ
กินแบบพอดีเนาะ
ใช้ช้อน อร่อย ภูเก็ตฝนตกเลยจ้ะ ตากผ้าไว้ ร่นเป็ดออกมา เขาไม่ต้องใส่เยอะ
เอาเย็นบ่อิ่ม
โอ้ย ขุนย่อย วางต่อกัน
จ้ะ
ฮ้อนควันห่วยๆ อร่อยค่ะ
หวาน
บอกเลยเลยค่ะว่าอร่อย นี่แหก เอ้า เริ่มยกขึ้น ขออภัยค่ะ เว้าบ่ม่วน
โอ้ หมอศูนย์ โอ้ มันใส่ชุดเซ็กซี่เธอเฮ้ย เจ๊
ปกติว่าสาวออฟฟิศคุณได้ดิ ฮ้อน ปลาไปค่ายละ หวานอยู่เนาะ
ค่าย ค่ายบ้าน
ค่ายให้ปลามันถูกแล้ว
มาแม่ มาแม่ ฝนกระตกกันยังเหงื่อแตก มันต้องใส่
ฮ้อน เอาฝนตก
แป้งอันข้าวเจ้านำพร้อมน้อยนึง เดี๋ยวสิเหนียว อัน
เบิ่งแม่จะนั่งในเก้าอี้
มันบ่เชื่ออาจารย์เหรอ
ข้าวเหนียวกับข้าวเจ้าปนกันบ่ รู้แล้ว มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า
แซ่บ หวานพอดี กินครับเจ๊
ถ้าผู้ใดรู้จักสูตรกะคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้า บ่ว่าแต่สูตรอะไร สูตรทำขนม ทำอันนั้นอันนี้ ว่างเยอะ เดี๋ยวจะทำให้กิน โอ้ ทำให้กิน ทำให้เบิ่งจ้า ว่าเฮ็ดออกมาแล้วมันสิหน้าตาน่ากินหรือว่าน่ากลัว
กลัว
นี่กินอันนี้ มันเย็น
อ๋อ มันเย็นละ
คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า ช่องน้องใหม่ มาดามหลีดจ้า ช่องมาดามหลีด อย่าลืมเด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า
คันได้ 1,000 ซับให้แลตตี้แล่นอ้อมทะเล
คันให้ 1,000 ซับสิให้แพตตี้ใส่บิกินี่ให้เบิ่งจ้า
แล่นอ้อมทะเล
ให้น้องแพตตี้ใส่บิกินี่ให้ดูนะจ๊ะ
เต้ต้องสั่งชุดใหญ่ๆ หน่อย แพตตี้ถึงสิใส่ได้
แล่นอ้อมทะเลให้เบิ่ง
แซ่บจ้า อร่อยอยู่เลยล่ะ ฮ้อน
ใส่แป้งเยอะเกินไป
พอดีแล้ว คันมักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อค่ะ ช่องน้องใหม่มาดามหลีดจ้า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ค่ะ